ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้มาหาปู่46กันครับพี่น้องท่านผู้ชม ซึ่งได้ยินข่าวว่าปู่ทำน้ำตาเทียนเชือกผูกคอตายพี่น้องท่านผู้ชมเอามาเป็นตัวใดกันข้อติดตามกันมากครับผมว่า ปู่บนเหตุน้ำตาเทียนไว้เป็นตัวใดข้อติดตามมาว่าปู่จะชี้แจงแนะนำว่า ต้นสายปลายเหตุมาจากไหนนะครับพี่น้องท่านผู้ชมฮะตามแอดมาครับผม ตามแอดมาครับ นี่คือ วัดปู่46กันครับผม นี่ต้นตะเคียนกันพี่น้องแม่ตะเคียนเพิ่นอยู่ต้นคอกันพี่น้อง นี่ครับท่านผู้ชม
ใจเย็นก็ได้ดอกเพราะนี่ บ่รู้ว่าต้องหาเขาด้วยใจเย็น
ครับผม
อาจารย์ก่อน
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับผม
เอาเจริญพร
ครับวันนี้ ได้ยินข่าวว่าปู่ เฮ็ด สิ่งที่ ปังๆกันก็ได้มาติดตามกันครับผม
ก็นี่ละก็อันเลขกันเลขเสียกันดอก
โอ้เรียกเชือก
ก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งว่ามัน ปู่เคยเฮ็ดอยู่ดอกเคยเฮ็ดมา แต่โดนนั่นล่ะเคยเฮ็ดนี่เทื่อที่3ถ้าปู่เฮ็ด
โอ้เทื่อที่สามที่เฮ็ดที่ปู่แต่ว่าทิมช่วงโดนนี่เนาะปู่เนาะ
โดนหลายปีแล้วล่ะแต่บ่ทันเฮ็ด
ครับผม เอ๊ะมันคือใส่ไอ้จานขาวถึงเนาะบาดนี้สีขาวใส่จานขาวคือ
เอาเดี๋ยว
เอาวางใส่สมุดก็ได้ปู่ เออนะ
มันน่าสิ
ครับด้านนั้นนะ
เห็นคักเนาะ
ครับผมก็จะเห็นชัดเจน โอ้พระหัตถ์กับมาแล้วติปู่
มาแล้วมาหมดทุกซองแล้ว
ครับผม
ว่ามันกลาย10ซองแล้วล่ะตอนนี้
เอานี่ครับท่านผู้ชมเห็นชัดเจนกันนะพี่น้องเนาะ
วันนี้เห็นชัด
เห็นชัดเจนกัน
98เป็นลูกหลาน
โอ้ผมเป็นลูกหลาหมู่ตัวสัน
ลูกหลาน
ลูกแน่หน่อย <laughs> ก็ครับผมโอ้ยมีมาอีก
บ่ยังสิมาอีกอยู่ เพราะว่าเหลือหมดแสดงว่าวันที่30
ครับผม เอานี่บัดนี้ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะบาทนี่
บัดนี้ปู่ก็เลยนี่ปู่แปลมา
โอ้ครับผม
ให้ ยันบ่ชัดปู่เลยแปลมาปู่ว่า657หรือจะเป็น651ก็ได้
651 651กับ57เนาะปู่เนาะ
6บ่51ก็57
ก็แต่ว่ามีหัวมั่งซั่นสิเป็น7อยู่เนาะปู่เนาะ
เพราะวันเพิ่นต่ออยู่พี่เด้
ครับผม657เอาละพี่น้องผู้ชมเบิ่งคือแอดบ่พี่น้อง
นี่หลักฐานมันมีอยู่เด้อนี่บ่นี่
โอ้ราคายังติดอยู่เนาะปู่
นี่ได้เสียก เสียยังติดตัวนี้
นี่ครับคือเชือกผูกคอตายที่เอามาทำน้ำมนต์กันพี่น้องได้มา657หรือท่านผู้ชมตีเป็นตัวใดก็พิจารณาช่วยกันได้พี่น้องเด้อ
ก็พิจารณาเบิ่งเอาให้ FC ตีเอา
ไอ้ ที่538นี่มากเลยนี่ปู่
538เลขพุ่มเจ้าที่
ครับผม
พุ่มเจ้าที่กับแม่ตะเคียนเนี่ยเพิ่นบอกผู้เดียวนี่
ครับผมโอ้พุ่มเจ้าที่แม่ตะเคียน
แต่ว่าเพิ่นบอก38เด้
โอ้ผมบอก38 แต่3
ว่าเพิ่นเอามือเขียนปู่เลยว่า แล้วหาใส่
ครับผมโอ้มือโอ้ตีเป็นมือเป็นห้าบ่ปู่
เพิ่นเอามือเขียนตัวเดียว 38 เออมือเป็นหา
ครับนี่ครับ
เพิ่นตัวเพิ่นบอกแท้บอกคู่เดียวบ่บอก38คู่เดียวว่าเพิ่นเอามือเขียนปู่เลยว่าเอามือเอาแล้วตีเป็นเลขหาใส่
ครับผม
เลยเป็น538แต่ว่าเพิ่นบอกคู่เดียวคือ38
นี่ครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็เป็นเลขขันน้ำมนต์ที่ปู่เฮ็ดเชือกผูกคอ
ขันน้ำมนต์ กับ เชือกผูกคอนะครับผมนี่คือ657หรือท่านผู้ชมจะตีเป็น651แต่ว่าเป็นเลข7ที่เนาะปู่เนาะ
ก็คือเลข7นั่นล่ะ
ถ้าเลข7ก็มาเป็นเลข7เพราะว่ามันงามมันมีหัวถ้าหนึ่งมันจะเป็นขีดลงมาเลยเนาะ
แต่ว่าหาละคนก็จะมาเบิ่งในขันนั่นตอนนั้นปู่ไว้ในขันนั่น
ครับผม
ก็เจ้าจะเห็น157
โอ้157
157ก็เจ้าว่า
ครับผม
ที่ลอยขึ้นมาในน้ำน่ะนะลอยขึ้นมาในน้ำนี่ก็เจ้าเห็น
เอา ครับผมโอ้ร้อย
ก็เจ้า เป็นตัวเลขอยู่ในน้ำนั่นแหละแต่ว่าบ่แม่นขี้เทียนจังซี่
โอ้เป็นขี้เทียนโอ้เฮ็ดดิ
ขี้ เทียนก็อยู่ในหันล่ะแต่ว่าก็เจ้าเห็นต่างหาก ก็เจ้าเห็นลอยมาต่างหากว่าเป็น157
โอ้เห็นเป็นร้อยขึ้นมาเป็น 157เลยติปู่
ลอยขึ้นมา ให้เขาเจ้าเห็น
ครับผม
เพราะว่าเขาเจ้ามาอธิษฐานขอเพิ่นได้ลอยขึ้นมาให้เขาเจ้าเห็น
ครับผม
เป็น157
นี่ปู่ก็ได้ตีไป157ไอ้657พี่น้อง
อันนี้ปูในจังซี่ปูเลยว่ามันจะเป็นเลข6
657 กับเลข6นะปู่เนาะ
แต่ว่าเป็น9ก็ได้เด้อเป็น
9ก็ได้
957ก็ได้657ก็ได้แล้วแต่ที่ FC สิแปลเอาเบิ่งเอาพิจารณาเอาเป็นแนวทางให้
ครับผม หรือสิหันหัวขึ้นก็ได้เป็น 6เป็น 1 157คือที่เพิ่นเห็นแล้วเนาะปู่เนาะ
หันหัวขึ้น เป็น 1ก็ได้อิหยังก็ได้แล้วแต่
เอา ครับผมนี่เฮซี่ตี
แล้วแต่ FC สิตีเอา
ครับตีเอาซอยกันนะพี่น้องเด้อ
เพราะว่าปู่ก็
ถ้าตีแม่นๆก็จะได้โชคกันพี่น้อง
ได้โชค
ครับผม ใช่
เพราะว่าปู่เฮ็ดตัวเที่ยนี่มันเคยออกลาง
โอ้ส่วนมากจะเป็นเลขล่างบ่ปู่
เคยเป็นเลขลาง
เอาซับเด่น6ประตูแล้วเป็นพี่น้องชม
คือว่าคันเลขลางนั้นมันต้องออกคู่หนึ่งเผลอๆคันมาทางล่างทางบนนี่ก็สิอยู่นี่ล่ะ
ครับผม
มันจะมันเป็น56ก็ได้โอ้665 95จังซี่ก็ได้นะ
ครับผม
ตัวหนึงเป็นล่างตัวหนึงเป็นบนจังซี่ก็ได้หรือที่เป็น57 51จังซี่ก็ได้แล้วแต่ FC สิพิจารณาเบิ่งเอา นี่ล่ะงามเลขตัวนี้
ครับผมงามเนาะปู่เนาะ ออกมานี่แล่นแล่นดีได้มาปู่ดีๆได้บ่
แล่นมันตัวเลขมาแล่นนี้แล่นแล้วก็หมุนเลย
โอ
หมุนเลี้ยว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 ก็มาหยุดจึกแล้วก็
้
หยุดจึกแล้วก็ตัวนี้ก็มาต่อลงแบบนี้เลย
ครับผมโอ้ต่อกันเลยติดกันเลยติดนะปู่
ต่อกันเลย
เอาแล้วก็เป็นคุณผู้ชมแคป
ขนาดเทียนมาในว่างไกลๆกันนี่เลขแต่ว่าเลขแล่นก็หากันแล่นก็มาติดกันเลย
ครับผม โอ้มหัศจรรย์จริงนะพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็นางเงินคือกัน
ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะพี่น้องท่านผู้ชมนี่ก็คือเลขเชือกผูกคอนะพี่น้องเนาะ
นี่ล่ะคือว่า
ปู่เพิ่นมาเฮ็ด
สิ่งบ่ เห็นโต
ครับผม
สิ่งลี้ลับเป็นนี่ล่ะ เทียนห่างกันรูปพี่เลขในแล่นก็หากันได้
เนาะปู่เนาะ
แต่ปู่เฮ็ดปู่ก็ยังเงิดอยู่
ครับผม กูเทียนี่สิเป็นตัวไว้ตัวมันเนาะปู่เนาะ
เฮ็ดตัวเที่ยได้แม่ตัวไผตัวมัน
โอ้บัดนี้แล่นเข้ามาโฮมกันเลย
แล่นโฮมกัน มีตัวนี้แหละว่าเข้าหาหมู่
โอ้ ครับผมแต่สองตัว57หั่น
เออ
แล่นเข้าหากัน
หมุนหมุนจังซี่แม่หมุนจังซี่ก็บ่ได้หยุดแล้วก็แล่นเข้าหากันกึบโลดนี่
ครับผม
แล้วก็ติดกันเลย ก่อนเทียนสิเย็นก็คือติดกันเลย
ครับผม
นี่ล่ะอันนี้ก็ น่าเงิดอยู่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นมาฟ้อนอยู่มาฟ้อนอยู่นี่ผู้เพิ่นตาย
โอ้จก โอ้มาได้เด้อปู่
มาฟ้อน มาฟ้อนอยู่นี่ล่ะ
โอ้มาฟ้อนอยู่นี่
แสดงว่า เลขคือเลขสิเข้าอยู่
แสดงว่าเลขที่เข้าอยู่เนาะปู่เนาะ
เลขเข้าคัน เลขเสี่ยงนี่ คันตามที่เคยเฮ็ดมานี่ คันเจ้าของผู้เพิ่นตายมาฟ้อนน่ะคือเลขถูก
โอ้
หากก่อนนั่นเคยเฮ็ดมานี่แต่หลายปีแล้ว ผู้เจ้าของมันตายมันก็มาฟ้อนอยู่นี่ก็
ครับผม
เข้าล่าง
โอ้แต่ก่อนๆนั่น ก็มาฟ้อนคือกันบ่ปู่
มาฟ้อน
บัดนี้งวดนี้ก็มาฟ้อนอีก
งวดนี้ก็มาฟ้อนอยู่นี่แหละมาหลาย
จักปีแล้วนี่ปู่เฮ็ดนี่ ค่อยมาเฮ็ดทีหนึงนี่
ก็แล้วแต่มี
โอ้แล้วแต่มีที่ปู่เป็นช่วงๆเนาะปู่เนาะ
ช่วง
แล้วแต่มีแล้วแต่เห็น
แต่ว่าคัน ถ้าอื่นออกมานี่คันในผู้เฮ็ดนี่คือ ต้องยืนยันว่าเป็นของแท้ผู้จังสิเฮ็ดทางเที่ยนี่มาตัวกันก็มี
ครับผม ครับผมโอ้
เอาเสียอื่นมาแทนน่ะนะ
โอ้เชือกอื่นมาแทนให้เฮ็ดก็มีเนาะปู่เนาะ
นั่นล่ะ
แต่นี่ปู่ได้ของแท้ ครับผม
แต่ว่าคันเสียอื่นมาแทนนี่ปู่สิฮู้ทันที
สิฮู้ทันทีเด้อเนาะปู่เนาะ
คันเฮ็ดขึ้นนี่ฮู้ทันทีว่าเพิ่นสิบอกว่าบ่แม่นของแท้
ครับผม
ว่าไงว่าเขาเจ้าเอาเสียกไปใส่กันแล้วก็เอามาจังซี่แหม
ครับผม
ว่าไงว่าเอาเสียกไปถูใส่กันแล้วก็เอามานะ
โอ้ไปถูที่เชือกตัวนั้นผูกคอแล้วเอากับเชือกธรรมดามาถูด้วยกัน
ถูใส่กันแต่ว่า
กะว่าสิติดกันนี่เนาะ
ความหมายว่าเจ้าของเขาบ่ให้นะพวกนั้น เขาบ่ให้นะ
โอ้ครับผม
คือว่าเจ้าภาพเขาเจ้าจะบ่ให้จังซี่เอาเทียกตัวนี้มาถูใส่แล้วก็เอามาจังซี่นะ
โอ้อันนั้นนั่นบ่ได้เนาะปู่เนาะ
บ่ได้ แต่ว่าได้อยู่ตัวเดียว
ครับ โอ้ตัวเดียว
แม้ได้คู่หนึงก็สิออกที่มีอยู่หั่นตัวหนึง
ติดตัวเดียว
ติดตัวเดียวเป็นจังซั่น
แต่นี่ก็สิติดมาสามตัวเลยเนาะปู่นี่เนาะ
อันนี้ คิดว่าจะเป็นทางล่างทั้งหมด
ครับผม
เพราะว่าเบิ่งเอาก็ได้ว่าเป็น9ก็ได้เป็น6ก็ได้แม่นบ่
อ่า ครับผม
957จังซี่951จังซี่ก็ได้657 651จังซี่ก็ได้คือว่าให้ FC นั่น ตีเอาอะนะ
ครับผม
พิจารณาเอาว่ามักตัวใดก็แล้วแต่มักนะ
ครับผม
อันคือว่าผู้แปลมาเป็นตัวนี้นี่แหละ
โอ้ปู่แปลมาเป็น
อันนี้เรียกภูมิ เรียกภูมิเพิ่น
ครับผม
ภูมิเจ้าที่ก็แม่ตะเคียนนั่นแหละเพิ่นบอก
657ผู้แม่ตะเคียนเพิ่นก็บอกว่า38แต่เอามือเขียนปู่ก็ได้เอามือใส่นำเนาะเป็น538นะพี่น้องท่านผู้ชม
เพราะว่างวดนี้เพิ่นมาบอกว่าเลขออกอยู่สุดเพิ่น เพิ่นมาบอกเป็นโต
โอ้เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลยเขียนให้เลยบ่ปู่
เอ อเขียนให้เลย
อืมครับผม
ทุกเที่ยมันก็ออกเมื่อบางหันมันก็ว่าเลขที่เราสุดนั่นล่ะ
เรียกเราสุด
ก็แม่นอีหลี03นั่นอยู่หั่นน่ะ
โอ้
งวดก่อนก็ว่าเลขอยู่เราสุดก็05นั่นก็แม่นนั่น
<laughs> ครับผม วันนี้ได้มาเขียนให้
งวดนี้เพิ่นเลยมาเขียนให้ เพิ่นว่าคันบอกอยู่เราสุดมันสิหลายโตเพิ่นว่า
ครับผมโอ้มันหลายตัวเนาะปู่เนาะ
นั่นล่ะ
ไหนสิว่า30ไหนสิว่า 05ก็ได้เขียนให้ได้เนาะปู่เนาะ
เออ เพราะว่าเพิ่นว่าคันว่าเลขรถสุดนี่ ส่วนมากก็เลขตัวเก่าคนนี่บ่ซื้อมันคือบางหันล่ะ03ก็แม่นอีหลีนั่น
ครับผมเออเนาะปู่
203ก็อยู่สุดเพิ่นน่ะสุดแรกเพิ่นนั่นน่ะ
ครับผม เอาพี่น้องท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้น้องแคปหน้าจอเอาไว้ไปพิจารณา
เออ เออเป็นเออ
ได้คลิปกันไว้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันแล้วก็พิจารณาช่วยกันว่าเป็นเลข6หรือเลข5เลข7ทั้งปู่เพิ่นก็แปลออกมาละเบิ่งกันแล้วพี่น้องนะ657นี่พี่น้อง 657 ครับผมอ๋อเชือกข้างนี้คุณปู่เนาะสีแดงอยู่
นั่นล่ะ อันนี้คือของแท้นี่เสียกนี่เสียก นี่เสียกยังติดอยู่เทียนนี่เห็นบ่
ครับผม ครับผมอ้าวลาพี่น้องท่านผู้ชม เอาไปจัดสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับผม
แล้วเสียกเส้นนี่ก็อยู่นำปู่นี่แหละ
ท่าน ครับผม
ปู่ว่าสิขอเพิ่น3งวด
โอ้สามงวดบ่ปู่
เออพอได้
อันงวดนี้เป็นงวดแรกบ่ปู่
งวดแรกเพราะว่าพอได้เฮ็ดกำแพงวัดแน่ว่ากำแพงมันเก่าแล้วมันสิล่มแล้วนะ
โอ้กำแพงด้านทั้งทิศใต้บ่ปู่
แม่นหมดเลยอ้อมวัดนี่
โอ้อ้อมวัดได้
เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดกำแพงนี่ตัวนี้จะพ.ศ. 20
โอ้เฮ็ดโดนเนาะกำแพงได้สิล่มสิผุสิพัง
มันสิล่มแล้วเดี๋ยวนี้
บัดนี้ปู่ก็ได้ เคยขอจาก
เออ
เชื
ขอจากกัน
อกผูกคอเนาะ
เสียผูกคอเนี่ยว่าขอนำเพิ่นนี่ล่ะว่าขอจาก3งวดเนี่ยพอได้เฮ็ดกำแพงก็ว่าจั่งซี้
ครับผม เอาละครับพี่น้องผู้ชมนี่คือปู่เพิ่น ขอจากเลขเชือก
พอได้สร้างกำแพง
ก็พอได้สร้างกำแพงนะท่านผู้ชม
เพราะว่ามันก็หมดหลายเด้อ้อมวัดนี่24ไร่นี่ก็สิบ่มาเป็น8ล้านพุ่นติ
หรือ ครับหรือท่านผู้ชมท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพ
มันเป็นล้านพุ่นล่ะคือ
ซอยทั้งปูคนละช่องสองช่องก็ ติดต่อทางแอดมินมาได้พี่น้อง
เออติดต่อทางแอดมินเนี่ยช่องอัน
แอดก็จะได้ติดต่อทั้งปูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
เก้า อันแปะ98พารวยบ่
ครับผม98พารวยครับผม
เออนี่ล่ะติดต่อทางอัน ช่อง98พารวยก็ได้อยากเป็นเจ้าภาพเพราะว่าปู่ขอ3งวดบอกเพิ่นแล้วล่ะ
ครับผม ครับก็ขอนมัสการครับผม
เออเอา
ที่ให้เป็นแนวทาง
โชคๆมั่นๆให้ FC โชคๆมั่นๆ
ครับผม
เพราะว่านั่นพอดีเขาเจ้ายินข่าวเจ้ามา
ครับผม ครับท่านผู้ชมจึง กะถ้าคลิปนี้ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแปดพอด้วยแล้วก็รวยไม่เลิกพี่น้องท่านผู้ชม เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่ก็คือแม่ตะเคียน กันที่ อย่าลืมนะครับพี่น้องท่านผู้ชม ถ้าโชคดีตัวนี้แล้วทั้งปู่เพิ่นจะเฮ็ดกำแพง จะบูรณะ สร้างกำแพงใหม่กันนะพี่น้องเพราะว่ากำแพงมันก็มาหลายปีกับผุพังกัน ท่านใดอยากเป็นเจ้าภาพ หรืออยากจะซอยปัจจัย คนเล็กละน้อยก็เชิญติดต่อทั้งแอดมาแอดก็จะได้มาหาปูกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง หลังจากท่านผู้ชม โอนปัจจัยมานะครับท่านผู้ชมเอาถ่ายคลิปนะท่านผู้ชมจงโชคดีร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์กันสุขทุกคนนะพี่น้องเด้อขอให้สุขโชคกันหมานรัฐบาลกันงวดประจำวันที่1 เมษายน 2565 กันทั่วหน้าสวัสดีครับผม